สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุน คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณในเดือนมกราคม 2564 นะคะ ชาวเมถุนเกิดตั้งแต่ 15 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย นะคะ หมอดูเป็นแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าใครผูกดวงแล้วตามเว็บนะคะ แต่คุณต้องมีวันเดือนปีเกิดตกฟากนะคะ และถ้าคุณดูลัคนาตรงคุณก็ดูได้เมถุนนะคะ แต่ถ้าใคร วันเดือนปีเกิดตกฟากนะคะ ไม่ชัดเจนไม่เป็นไรนะคะ คุณดูเป็นราศีนะคะเพราะหมอยืนหนึ่งเป็นราศีนะคะ ตามโหราศาสตร์ไทยเนาะนะคะ อันนี้ไพ่ฝั่งคุณ อันนี้ไพ่ฝั่งคนรักของคุณนะคะ การอ่านไพ่นะคะหมออยากบอกว่ามันเป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ได้เจาะจงของคนใดนะ เป็นพิเศษนะคะ มันบางทีมันอาจจะตรงกับคุณ หรือบางทีไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ ก็ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ มันเป็น vice versa ด้วยเช่นกันนะคะ ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมที่ทำแบบนี้ก็แปลว่าคนรักคุณคนที่คุณคบนะคะ ไพ่ใบแรก Magician นะคะ Justice นี้คุณอาจจะคุยกับชาวตุลลัคนาตุลธาตุดินก็มาค่ะ กันย์พฤษภมังกรนะคะ ราศีกุมลัคนากุมก็มี เด็กถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ ฝั่งเขาก็มีนะคะนะคะ ห้าไม้เท้า7ดาบ The World นะคะ4ดาบนะคะไพ่ Judgment นะคะ The Empress แล้วก็เด็กดาบก็คือธาตุลมนะคะ จากที่หมออ่านพลังงานนะคะ หมอไม่รู้ว่าชาวราศีเมถุนนะคะ ตอนนี้อาจจะกำลังเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะพอมี1ถ้วย Magician เป็นเลขหนึ่งนะคะ คือดาวแห่งการเริ่มต้นใหม่นะคะ หมอว่าในเรือนชะตาคุณอาจจะมีดาวพุธนะคะอยู่นะคะ ดาวพุธแปลว่า ถ้าพูดอะไรที่ดีมันก็จะได้ดีนะคะ พูดเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องประสบความสำเร็จนะคะ ติดต่อการค้าการขายด้วยคำพูดคำจาจะดีหน่อย แต่มันก็เป็นดาบสองคม ถ้าพูดอะไรที่ไม่ดี ก็ระวังไว้นะคะ ก็คือนั่นแหละนะคะ ตอนนี้ชาวเมถุนนะคะ ที่หมอบอกไปคุณอาจจะไปเริ่มต้นใหม่ บางคนไม่ได้เริ่มต้นใหม่กับใครหรอกค่ะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองกำลังเยียวยาหัวใจตัวเอง เพราะที่ผ่านมาหมอเห็น มีใครสักคนนะคะ เนี่ย นะคะ มีตัวเลือกเยอะมากเลยในความรักความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคน ชาวเมถุนเอง หรือไม่ก็คนรักของคุณก็ได้นะคะ อันนี้หมอดูคนที่มีแฟนแล้วนะคะ แต่งงานแล้วหรือไม่แต่งก็ได้ หรือคบกันมามีสถานะเป็นแฟนนะคะ อันนี้หมอจะพูด ก่อนนะคะ ส่วนหลังหมอจะพูดสถานะที่ไม่ชัดเจนกับคนที่เป็นโสดนะคะ ก็อันเดียวกันนะคะ อันหลังนะคะอันนี้ ความสัมพันธ์นี้3ไม้เท้า บางคนคุยกับคนไกล บางคน คุยกับต่างชาติ หรือคุณเริ่มมองอนาคตไปข้างหน้าแล้วว่าสิ่งที่ผ่านมานะคะทำไมความรักของคุณ มันช่าง คือเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ คนรักของคุณหรือชาวเมถุนเองนะบริหารเสน่ห์มีคนเข้าหาเขาเยอะแยะมากมาย เข้ามาทางกลุ่มเพื่อนกลุ่มโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่หมอเห็นนะ3ถ้วย3ไม้เท้าเนี่ยพวกนี้คือโลกออนไลน์ทางสายเพื่อนนะคะ หรือไปปาร์ตี้ไปกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะ เกี่ยวได้หมดอะค่ะเมื่ออยู่ในกลุ่มก้อนมันจะมีคนที่ถูกชะตากันนะคะนั่นแหละ ค่ะความรักรู้สึกมันถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงนะคะเป็นเด็กถือถ้วยนะคะแต่มันเริ่มเบาบาง5ถ้วยนะคะในความรู้สึกชาวเมถุนมาว่าคุณรู้สึก เจ็บนะคะในความรู้สึกนะบางคนคิดถึงสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาสิ่งที่ทั้งดีทั้งไม่ดีผิดพลาดประการใด กับความรักความสัมพันธ์คุณแม่คุณจะทำผิดกับใครหรือใครทำผิดกับคุณคุณก็รู้สึกนะคะ นะคะไนท์ถือดาบมันเป็นการอารมณ์ใช้อารมณ์ระวังนะคะมันเป็นไพ่อนาคตระวังอารมณ์ความรู้สึกที่ใจร้อนนะคะที่จะขัดแย้งกันไปจัติกหมอว่า บางคนนะคะมีเหตุมีผลชั่งใจมานานแล้วว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นะคะอยากได้ความยุติธรรม อยากได้ความชัดเจนอยากได้ความจริงใจนะคะความสัมพันธ์มันเริ่มนิ่งนะคะไนท์ถือเหรียญนะคะนิ่งเฉยต่างคนต่างโฟกัสเรื่องของตัวเองต่างคนต่างทำงานนะคะ The Star นี่ก็คือคุณเริ่มเยียวยาหัวใจตัวเองอยู่กับพื้นที่ของตัวเองได้แล้วนะเริ่มคิดได้แล้วมากกว่าที่หมอเห็นมันโยกกันนะคะ คุณจะนิ่งในส่วนของคุณนะคะคุณจะอยู่กับเพื่อนกับฝูงก็ได้นะคะหรือมองอนาคตไปข้างหน้าคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครแล้วนะคะถึงแม้คุณจะเจ็บแค่ไหนคิดถึงแค่ไหนบางคนไม่อยากกลับไปอันนี้หมอเห็นนะคะแต่บางคนก็ยังนึกถึงคนเก่าๆหมอต้องอ่านไพ่ให้กว้างๆเข้าไว้นะคะฟังเขา ไม่แพ้กันเลยค่ะห้าไม้เท้า มันรู้สึกว่านะคะที่เขา นิ่งใส่คุณหรือต่างคนต่างมาหมอว่าหนึ่งนะคะมันมีความสัมพันธ์ที่ เคยเป็นไหมคะที่มันแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ว่าเขาจะทำคุณนะคะชาวเมถุนหรือคุณจะทำเขาก็ตามหรือปัญหาอะไรที่พวกคุณเกี่ยวข้องกันนะคะมันแก้ไม่ได้ มันเหมือนพยายามแก้ไขแล้วมันแก้ไม่ได้นะคะแล้วก็เจ็ดดาบเหมือนกันเจ็ดดาบคือ มีคนอยากหนีปัญหาออกไปหรือไพ่เนี้ยก็คือมีคนแอบทำอะไรลับหลังกันมันโยกกับจัดเมนนะคะเจ็ดดาบเนี้ย หมอบอกทุกครั้งเลยนะคะว่าไม่มีความลับอะไรในโลกใบนี้นะคะ ใช่นะคะ เมื่อถึงเวลานะคะคุณอาจจะทำที่ลับหรือคนรักของคุณทำที่ลับแต่ในที่สุด นะคะกงกรรมกงเกวียนก็เจอนะคะก็คือทำอะไรไว้ทั้งดีไม่ดีมันก็จะเป็นการย้อนมาหาเราทั้งคู่ค่ะไม่ว่าใครจะทำใครนะคะ Judgment แปลว่าผลการประกาศนะคะ Judgment แปลว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือผลของการกระทำนั่นเองค่ะทำดีหรือไม่ดีมันก็ย้อนหาเราตอนนี้เขานิ่งเขาเฉยนะคะฝั่งเขานะคะไม่รู้ว่าคนรักชาวเมถุนส่องหรือเปล่าหรือมีใครบล็อกกันไปนะคะแต่มีการแอบสืบแอบส่องกันอยู่นะคะที่คอยมองอยู่นะคะ The World มันหมายถึงว่าตัวเขาก็กลับมาอยู่นิ่งๆของตัวเองแล้วค่ะหรือไม่ เขานะคะอาจจะไปเจอใครที่เขาคิดว่าใช่สำหรับเขาเป็น Empress นะคะเห็นไหมเนี่ยค่ะ เขาก็อึดอัดกดดันในสถานการณ์นะคะเนี่ยนะคะไพ่8ดาบขึ้นมาโอเคทีนี้หมอจะอ่านไพ่ให้ฟังนะคะว่า clarify แล้วกันค่ะ3ไม้เท้า ของชาวเมถุนลัคนาเมถุน นะคะขอ clarify 3ไม้เท้าให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คิงถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกถามว่าคุณรักไหมคนรักของคุณหมอว่าคุณรักอยู่แล้วค่ะ King of Cup ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ แต่ทีนี้ถามว่าคุณทำอะไรไหมหมอว่าคุณไม่ทำอะไร หมอว่าอาจจะคนเก่าๆของคุณมีโอกาสได้หยิบยื่นโอกาสให้คุณนะคะเห็นไหมเหมือน อยากกลับเข้ามานะคะแต่ว่าบางคนนะคะเริ่มมองอนาคตเริ่มนิ่งเริ่มเฉย เริ่มชานะคะเริ่มเป็นจัติกเริ่มคิดด้วยเหตุด้วยผลตัดสินใจว่าจะเอายังไงฉันจะได้รับความยุติธรรมไหมที่ผ่านมาฉันก็เจ็บมาเยอะนะคะโดนมาแยะอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าบางคนมีตัวเลือกเยอะในความสัมพันธ์ ค่ะบางคนมีความรักที่ดีอยู่แล้วเป็น10ถ้วยนะคะ นะคะแต่ว่าอาจจะไปดึงมือที่3เข้ามาทำให้ความรู้สึกนะคะเจ็บปวดนะคะบางคนอยู่กันเป็นครอบครัวบางคนอยู่กันมานานมีลูกมีอะไรที่เป็นรากเป็นฐานเป็นหลักด้วยกันเคย เห็นไหมคะฝนคืออุปสรรคเคยผ่านอุปสรรคปัญหาร้อนหนาวอะไรเราก็มีกันและกันแต่ทำไม ถึงคล้ายๆว่า ทำให้ชาวเมถุนเจ็บได้นะคะบางคนเป็นอย่างนั้นนะคะ 6ถ้วยนะคะหมอเห็นบางคนมีคนเก่าๆกลับมาจริงๆด้วยค่ะมามอบโอกาสมาให้คุณนะคะ หรือชาวเมถุนนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆก็ได้นะคะ คิดถึงสิ่งที่เคยดีร่วมกันสิ่งที่เป็นครอบครัวสิ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เราเคยผ่านมาเป็นครอบครัวนะคะ เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยนะคะคุณอยากจะตัดปัญหาออกไปนะคะความรักความสัมพันธ์นี้ มันเป็นเดวิลนะเห็นไหมเนี่ยค่ะ สิ่งใดที่ทำให้คุณเจ็บปวดสิ่งใดที่คนรักของคุณไปลุ่มหลงคนอื่นได้ง่ายดายทั้งที่คุณเคยสร้างครอบครัวกันมาใช่ไหมคะคุณเคยเห็นไหมคะที่ว่าบางคนนะคะอยู่กันมา5ปี6ปี7ปีหรือ17ปีก็มีค่ะไปเจอใครก็ตามใน Facebook ใน LINE หรือกลุ่มเพื่อนหรืออะไรนะคะ แค่4เดือน5เดือนนะคะไม่ถึงปีเลยเขาทิ้งครอบครัวไปเพราะความหลงเพราะกิเลสเพราะตัณหานะคะเพราะความอาจจะเป็นเด็กกว่าเยาว์วัยกว่านะคะหรืออะไรก็ตามนะคะมันทำให้ คนรักชาวเมถุนทิ้งครอบครัวไปนะคะหรือแม้แต่ชาวเมถุนทิ้งครอบครัวไปทิ้งคนที่เคยสร้าง คนที่ผ่านอุปสรรคผ่านร้อนผ่านหนาวนะคะผ่านฝนคืออุปสรรคค่ะหรืออะไรก็ตามที่คุณนะคะเคยมีร่วมกันมาสร้างด้วยกันมากว่าจะมาถึงนี้กว่าจะมีครอบครัวนะคะที่อบอุ่นที่ มันเป็นความสุขนะแต่คุณกลับไปหลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ที่ทำให้ชาวราศีเมถุนเจ็บปวดนะคะ ชาวเมถุนอยากตัดไปนะคะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะบางคนรู้สึกจะตัดไปไม่อยากรับรู้อะไรทั้งสิ้นนะคะอยากจะหันหลังให้นะคะ บางคนบล็อกกันไปนะคะเนี่ยไพ่บล็อกขึ้นมานะคะไพ่บล็อกบางคนอายุต่างกันบางคนอายุห่างกันนะคะ หมอว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะอาจจะคุยกับชาวสิงห์ด้วยนะคะก็คือไพ่ The Death ขึ้นมาด้วยนะคะ โอเคหมอเห็นไพ่พวกนี้นะคะเป็นการจบบางอย่างกระทันหันและฉับพลันทันด่วนทันไวนะคะจบกับใครก็ไม่รู้แหละนะชาวเมถุนอาจจะจบมาแบบ The Death The Tower แพบจบแบบไม่ทันตั้งตัวก็มีที่ผ่านมาเหมือนจบแบบงงๆกันก็เป็นครอบครัวอยู่กันมานานทำไมคุณไปรักไปหลงใครอะไรก็ไม่รู้นะคะจบกับเรากระทันหันจบแบบไม่ทันตั้งตัว นะคะ หมอว่าคุณเริ่มมองอนาคตข้างหน้าแล้วคุณเริ่มจะมีเหตุผลของคุณเป็นจัสติกกับตรงนี้นะคะถึงแม้คุณจะคิดถึงแค่ไหนบางครั้งก็คิดถึงความเจ็บปวดนะคะที่คุณได้รับนะคะว่าทำไมคุณน้อยเนื้อต่ำใจจังความรักที่มอบให้ดูแลให้อยู่ด้วยกันมานานทำไมมันมีค่าแค่นี้เองหรอนะคะมันเหมือนจบกระทันหัน The Hermit คุณหมอว่าคุณเริ่มมาคิดแล้วค่ะทบทวนในความสัมพันธ์มากกว่าว่าไม่เป็นไรฉันจะอยู่ในหมวด ในโซนนะคะของตัวเองก็ได้อยู่เพื่อลูกอยู่กับครอบครัวพ่อแม่หรือลูกเราก็ได้นะคะคิดว่าคุณอยากจะตัดปัญหาออกไปบางคนจะกลับมาแต่หมอว่าคุณยังนิ่งคุณยังเฉยคุณยังไม่อยากเข้าไปยุ่งหมอว่าคุณกลัวมากกว่าค่ะคุณกังวลที่จะเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะ นะคะบางคนหมอไม่รู้จะทำไงไพ่มันขึ้นมาขนาดนี้ค่ะเห็นไหมไพ่เรียงกันมาหมดเลย10ดาบนะคะคุณเจ็บแบบแสนสาหัสนะคะหมอไม่รู้ว่าจะพูดยังไงเจ็บแบบบางคนจบกระทันหันแบบงงๆนะคะแบบไม่รู้สึกรู้ตัวบางคนแบบเจ็บปวดมานานเสียใจมานานนะคะไอ้เรื่องรักสามเศร้าที่เขาทำแล้วทำอีกให้อภัยแล้วให้มาอีกเริ่มต้นใหม่กลับไปกลับมาก็เหมือนเดิมหมอว่าคุณจะมีเหตุมีผลของคุณบางคนถ้ารอหย่าจะได้หย่านะคะรอจบหมอว่าจะได้จบ สำหรับบางคนแต่ถ้าสำหรับบางคนกลับมาแล้วถ้ามันดีนะคะก็โอเคแต่ถ้ามันไม่ดีหมอว่าใครบางคนที่ไม่ดีกับเรานะคะเดินจากชีวิตเราไปมันอาจจะดีสักกว่าที่อยู่แล้วเหมือนอยู่คนเดียวอยู่แล้วเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงหลังเราให้เจ็บปวดนะคะแทงเราข้างหลังหลอกลวงโกหกเราอยู่ล่ำไปนะคะคุณจะใช้สติใช้สมองนำทางมากกว่าหัวใจค่ะชาวเมถุนในเดือนมกรานะคะ ทีนี้หมอขอดูนะคะเขาคิดยังไงคนรักคุณคิดยังไงกับชาวเมถุนบ้างนะคะ คนรักชาวเมถุนลัคนาเมถุนคิดยังไงรู้สึกไงกับชาวเมถุนลัคนาเมถุนบ้างนะคะ8เหรียญนะคะใบแรก คิงถือดาบ มันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ต่างคนต่างนิ่งต่างคนต่างเฉยต่างคนต่างไปโฟกัสเรื่องที่ตัวเองชอบแต่ถามว่าคุณใคร่ครวญไหมในความสัมพันธ์นะคะเขาก็ใคร่ครวญเขาก็คิดนะคะแต่ว่า มันเหมือนว่ามันนิ่งมันเฉยมันอยากจะตัดไปมันมึนมันตึงใส่กันนะคะมันมีช่วงที่ทะเลาะกันไปห่างกันไป เขาคิดยังไงถามว่าเขาก็คิดถึงการเป็นครอบครัวค่ะอยู่กันมานานก็ได้นะคะแต่ว่ามันล่มสลายมันจบมันพังไปแล้วในความรู้สึกนะคะ มีคนที่น้อยเนื้อต่ำใจในความสัมพันธ์นะคะหมอเห็น มีคนที่เดินออกมานะคะทั้งที่ยังรัก นะคะเจ็บปวด ถ้าอันนี้เป็นความคิดของเขานะคะคนรักชาวเมถุนนะคะก็แปลว่าของเขาล้วนๆแต่ถ้าชาวเมถุนเคยพูดกับเขาว่าคุณทำครอบครัวเราพังคุณตัดเราออกไปคุณไปเลือกคนอื่นคุณไม่มองครอบครัวเราเลยฉันรักฉันทุกข์ฉันเจ็บนะคะฉันไม่เติมเต็มในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเคยพูดกับเขาวันนี้เขาก็ถึงคิดถึงคำพูดเราก็ได้นะคะ มันมีความกลัวความกล้าในความสัมพันธ์นะคะ มันทั้งรักทั้งเจ็บทั้งทุกข์แต่มันยังปล่อยวางไม่ได้นะคะคุณเห็นผ้าก๊อตเทปพันหัวไหมคะปล่อยวางไม่ได้ในความรู้สึก นะคะบางคนคุยกับชาวนะคะราศีเมษลัคนาเมษหรือคนไกลคนต่างชาตินะคะ มีคนที่รู้สึกตัดไม่ขาดในความสัมพันธ์มันเหมือนกับใบของคุณเลยค่ะตัดไม่ขาดในความสัมพันธ์ หมอว่าบางคนรู้สึกผิดหมอไม่พูดทุกคนนะคะอันนี้มันอาจจะเป็นคนรักชาวเมถุนบางคนก็ได้นะคะอาจจะรู้สึกผิดรู้สึกเสียใจในสิ่งที่ตัวเองกระทำครอบครัวพังนะคะเสียใจอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วคิดว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุน เขานิ่งเขาเงียบนะคะเขาคิดมากขึ้นในความสัมพันธ์มีคนเนี่ยนะคะคิดว่าถ้าเป็นโชคชะตาก็ขอให้ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะอาจจะมีการพูดคุยกันนะคะมีการปรับความเข้าใจบางอย่างนะคะแต่หมอว่าชาวเมถุน เป็น The Fool นะคะไม่อยากรับไม่อยากเอา ไม่อยากได้อะไรทั้งสิ้นตอนนี้เมื่อก่อนฉันเรียกร้องจากคุณนะคะ ฉันมีแต่คุณฉันรักคุณนะคะทุกอย่างแต่ตอนนี้คุณ กลับอยากเข้ามาในชีวิตฉันชาวเมถุนก็คงกลัวนะคะกลัวเจ็บกลัวเสียใจ กลัวการกระทำซ้ำๆเดิมๆนะคะตอนนี้อยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่นิ่งๆเงียบๆพักใจก่อนนะคะ ถ้าปัญหาไม่เคลียร์นะคะชาวเมถุนไม่เอานะคะ ในความรู้สึกนะคะ นะคะเดี๋ยวทำพลันอันนี้ชาวธนูลัคนาธนูนะคะ มีคนอยากปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะคะในความสัมพันธ์นี้แน่นอนละค่ะมันมีการกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบมีความพยายามที่จะปรับปรุงปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์แต่มันยังปรับไม่ได้เพราะว่าดูไพ่ฝั่งเขาสิคะเป็นห้าไม้เท้าเนี้ย เขาแก้ปัญหาให้ชาวเมถุนไม่ได้ก็ได้นะคะความไม่ชัดเจนตัดสินใจไม่เด็ดขาดว่าจะเอายังไงกับครอบครัวมันยังมีคล้ายๆว่ากลับไปกลับมา สองบ้านนะคะมันมีคนที่ คิดถึงสิ่งเก่าๆนะคะเครียดกลุ้มในความสัมพันธ์หมอว่าคนรักชาวเมถุนอยากกลับเข้ามานะคะแต่กลัวว่าเคยทำชาวเมถุนเจ็บนะคะเจ็บนี้นะคะเจ็บลึกด้วยค่ะ เจ็บปางตายนะคะจนต้องหามออกมาแล้วไพ่ใบนี้สำรับนี้คือเจ็บมาเยอะเจ็บมานานแล้วนะคะจนถึงต้องหามออกมานะคะ มันไม่ใช่แผลสดมันเป็นแผลนานแผลเรื้อรัง โดนแล้วโดนอีกนะคะจน รับไม่ไหวก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ หมอขออนุญาตเก็บนะคะทีนี้หมอขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างว่าชาวเมถุนลัคนาเมถุนกับคนรักนะคะในเดือนมกราจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูคนรักชาวเมถุนลัคนาเมถุนในเดือนมกราคม64นะคะจะเป็นยังไงหมอต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าหมอกลับมาบ้านนะคะ เสียงไก่อาจจะขันนะคะเพราะว่า พ่อหมอเขาเลี้ยงไก่นะคะ ไก่ชนบ้างหรือไก่ไข่บ้างอะไรประมาณนั้นนะคะ นะคะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเพราะว่าหมอไม่รู้จะทำยังไง เพราะหมอก็ทำอะไรไม่ได้นะคะโอเคไหม นะคะ8ไม้เท้าแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวเมถุนกับคนรักจะเป็นยังไงจัดเมนนะคะ5เหรียญ สเตน9เหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย นะคะ The Moon 7ไม้เท้านี่ยังโดนบล็อกอยู่เลยค่ะ นะคะ อึบอึบอึบ นะคะ จากที่หมออ่านดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์คุณกับเขานะคะบล็อกกันไปแล้วเนี่ยไพ่บล็อกการสื่อสารมีคนที่ดื้อมีทิฐิมีอีโก้ต่อกันความสัมพันธ์นี้มีคนที่สับสนเครียดกุ้มในความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้มีการขัดแย้งกันแน่นอนค่ะแต่มีคนที่ยังนึกถึงสิ่งเก่าๆบางอย่างอยู่นะคะ มีคนที่อยากที่จะกลับมารื้อฟื้นนะคะในความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าหมอมองดูแล้วค่ะอันนี้สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ที่เหลือหมออ่านไปหมดแล้วนะคะบอกธาตุไปหมดแล้ว9เหรียญนะคะ ชาวเมถุนเริ่มจะนะคะมีเงินมีงานเข้ามานะคะเริ่มรักตัวเองเริ่มทำสวยทำหล่อในหมวดของตัวเอง อยู่กับตัวเองได้แล้วเป็นสเตนนะคะ อยู่กับใครก็ตามที่ไม่ซื่อสัตย์จริงใจนะคะหมอว่าอยู่กับเนี่ยค่ะเหมือนรักสัตว์นะคะอยู่กับสิ่งที่คุณรักนะคะเขายังซื่อสัตย์กับเรายังดีกว่าใช่ไหมคะคุณจะเริ่มรักตัวเองนะคะเริ่มอยากจะไปโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะคุณจะเริ่มหันมาใส่ใจตัวเองเรื่องสร้างเงินสร้างงานให้กับตัวเองคุณจะมองภาพในความเป็นจริงเป็นสัจธรรมบางคน หมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะกับบางคนหมอบอกไว้อย่างนี้ดีกว่าจบแล้วหมดเวรหมดกรรมคุณจะรับรู้ความจริงว่านะคะที่จริงเราก็อยู่ได้โดยไม่มีเขาเพราะว่าคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะมีเขาก็เหมือนไม่มีใช่ไหมคะชาวเมถุนมีเขาก็เหมือน ถ้าเราเดินกับใครนะคะ ถ้าคุณบอกว่าเหงานะคะมีเพื่อนร่วมทางก็ยังดีเหมือนมีคนรักแต่ถ้าเดินด้วยกันแล้วคุณต้องคอยระแวงเขาว่าจะทิ่มแทงเราเมื่อไหร่นะคะ ยังไม่พอยังต้องให้เราแบกหามนะคะในความรักความสัมพันธ์ที่มันหนักและเหนื่อยและเจ็บปวดหมอว่าเดินคนเดียวยังดีกว่ายังอาจจะไม่ระแวงนะคะระแวงน้อยกว่าอีกนะคะ ถ้าไม่มีใครที่ศีลเสมอเรานะคะ มันยังไม่ชัดเจนหมอว่าอย่างนี้ค่ะกลับมาบางคนก็ยังไม่ชัดเจน ค่ะ เขายังกักความสัมพันธ์ไว้นะคะดูดิชาวเมถุนนะคะรักตัวเองนะคะหมอว่าคุณจะเริ่มรักตัวเองเนี่ยแน่นอนค่ะมีคนที่จะอยากเดินทางกลับมาขอความรักมาง้อคุณแน่นอนค่ะแต่หมอว่า ชาวเมถุนไม่เอานะคะชาวเมถุนจะเป็นคนที่รักตัวเองไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครเพราะ The Empress ไม่ได้เป็นคนที่ถูกเลือกนะคะไม่ได้เป็นคนที่ต้องอยู่ที่แบบเพื่อใครเลือกนะคะเราเป็น The Empress อะค่ะเราเป็นคนของตัวเองเราคือเอาง่ายๆเราเป็นคนโปรไฟล์ดีเราดีพร้อมทุกอย่างคำว่าดีพร้อมทุกอย่างไม่ได้แปลว่า perfect แล้วนะคะหมายถึงว่า เรารักตัวเองนะคะเราคิดว่าเราดีที่สุดแล้วทำดีที่สุดแล้วนะคะ ดูไพ่ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยเขาคิดว่าคุณเป็น The Empress นะคะอยากกลับมาง้อนี่ไพ่มัน match กันมากเลย แต่ชาวเมถุนบางคนนะคะกลับมาคุณอาจจะ คืนดีกันก็ได้อยู่เป็นครอบครัวแต่บางคนหมอบอกเลยนะคะเลือกที่จะจบเลือกที่จะหมดกรรมหมดเวรเหลือเกินเพราะเจ็บมาเยอะโดนมาแยะไม่รู้จะพูดสาธยายยังไงเจ็บปวดมาเยอะนะคะคิดไปก็ เจ็บไปนะคะส่องไปก็เจ็บไปนะคะประมาณนั้นนะคะ หมอว่าเป็นไพ่ Victory ค่ะบางคนกลับมานะคะเพราะว่าคุณเคยดีคุณเคยเป็น Empress ให้ทุกอย่างให้ความช่วยเหลือให้รักให้คุณค่าให้เวลาแม้แต่เงินทองคุณยังให้นะคะ คราวนี้แหละเขาจะรักนะคะเขาจะเห็นคุณเห็นค่าเรานะคะสำหรับบางคนนะคะได้คืนดีกัน แต่บางคนหมอว่าเขาเลือกที่จะจบนะคะหมอว่านะบางคนไม่เอา นะคะ เพราะว่ามาก็ไม่ชัดเจนก็มีนะคะ ทีนี้หมอขอดูคนโสดบ้างนะคะ ขอดูไพ่คนโสดนะคะ คนโสดแน่นอนราคา1ถ้วยนะคะคุณจะได้เจอคน ที่ใช่นะคะ1ถ้วย Magician นะคะคนนี้เขาอาจจะเป็นคน มีปฏิภาณไหวพริบพูดจาดีหน่อยนะคะ นะคะเป็นครูก็ได้เป็นหมอดูก็ได้เป็น นักวิชาการก็ได้นะคะอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือเพื่อนในโลกออนไลน์นะคะจะติดอาจจะเป็นผู้พิพากษากฎหมายหรือตำรวจนะคะก็ได้นะคะนายถือเหรียญเป็นนักธุรกิจเป็น เกี่ยวกับ รถก็ได้ค่ะเจ้าของธุรกิจรถนะคะหรือ เกี่ยวกับรถนะคะพวกนี้มันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยมี 2-3 ธาตุนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรจะติกนะคะธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะเป็น The Star ถามว่าเขาเป็นยังไงหมอว่าเขาจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆนะคะ ถามว่าพัฒนาได้ไหมหมอตอบว่ายังนะคะเพราะว่ามันยังมีการเลือกการชั่งการตัดสินใจมันมีคนไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานไม่เปิดใจอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะชาวเมถุน ขอดู คนโสดหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะแปลว่าโสดนะคะไม่ว่าคุณคบกับใครมาเป็นปี2ปี ทำไมยังไม่ชัดเจนก็ถือว่าคุณยังโสดนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ชาวเมถุนยังกลัวๆกล้าๆนะคะในความสัมพันธ์นะคะถ้าใครมาแล้วไม่ชัดเจนไม่จริงใจกับคุณคุณจะตัดไปนะคะ เพราะคุณเหนื่อยมาเยอะเลยนะคะคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เยอะนะคะสเตนนะคะชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คืนถือถ้วยธาตุน้ำนะคะ6เหรียญ หมอว่าชาวราศี เมถุนนะคะ ถ้าใครมาแล้วมาเป็นภาระให้คุณสมมตินะคะ มาเพื่อให้คุณช่วยเหลือเรื่องเงินทองมาให้คุณ ดูแลมากๆนะคะ คุณจะไม่เอาเพราะที่ผ่านมาคุณดูแลใครมาเยอะคุณให้มาแยะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามาแล้วเป็นผู้ให้แล้วได้รับช่วยเหลือคือเกื้อกูลกันนะคะ ดูแลซึ่งกันและกันดูแลใจกัน แล้วก็มาจริงใจนะคะ หรือชัดเจนคุณจะรับไว้นะคะ แต่หมอว่าคุณจะมีโอกาสคนที่จริงใจ ไม่สิเอาง่ายๆคือคนที่ชัดเจนดีกว่าจริงใจอันนี้มันอาจจะยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าค่อยๆดูไป มีคนบอกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนจริงใจไม่จริงใจนะคะก็อย่ารีบไงคะ <laughs> ง่ายๆเลยนะคะ รีบทำไมค่อยๆคุยค่อยๆศึกษานะคะ เราถึงจะรู้ธาตุแท้ของคนถูกไหมอ่ะรีบแล้วไม่มีประโยชน์นะคะ ถามว่าคุยแล้วเป็นยังไงคะมาหายๆนะคะ เงียบๆนิ่งๆนะคะ นะคะ คุณอาจจะได้เจอคนราศีกันลัคนากันเดมเพลอนี่ก็คือชาวราศีเมษลัคนาเมษต่างชาตินะคะเขาอาจจะมีเงินมีทองมา offer คุณก็ได้นะคะ บางคนนะคะสำหรับบางคนที่คุณเจอ นะคะ The Lover นะคะในอนาคตคุณอาจจะมีเสน่ห์มากมีตัวเลือกเยอะมีทางเลือกแยะ ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเลยครับ <laughs> แปลว่าคนที่คุณคุยเขามีทางเลือกเยอะทางเลือกเยอะทำให้เขาต้องตัดสินใจนานนะคะ เพราะว่าถ้าจะติกออกมาถ้าใครเพิ่งคบเพิ่งเจอใครหรือเจอใครก็ได้มาชัดเจนแปลว่าเขายังเลือกอยู่ค่ะเลือกเยอะยังไม่พอยังเรื่องมากด้วยนะคะ เพราะว่าจะติกแปลว่าถ้ายังไม่ตัดสินใจนะคะ เป็นแฟนกับใครนะคะ เขาจะเลือกมากนะคะ เพราะว่าอาจจะเจ็บมาเคยเสียใจมาอะไรก็ได้หรือคุณก็ได้นะคะ ถ้าความรักใดที่ไม่ให้ความยุติธรรมของคุณไม่ชัดเจน คุณจะไม่เอานะคะ คุณกลัวกลัวกล้าคุณกลัวเจ็บนั่นเองค่ะชาวเมถุนนะคะ แต่หมอว่าลองให้โอกาสตัวเองนะคะ เพราะว่าหมอว่ามันจะมีคนที่ชัดเจนอยู่ในนี้อยู่ค่ะ นอกจากอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่ยังเลือกอยู่แต่ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าใครเจอใครใหม่ๆก็อย่าเพิ่งตัดสินใจค่ะ ค่อยๆคุยค่อยศึกษาถ้านานๆไปหมอว่ามันจะเริ่มเห็นผลว่าเขาจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ใครที่ไม่ใช่ก็จะเฟดตัวไปจากเราหรือเราก็เช่นกันนะคะ เขาก็คงจะเหมือนกัน แต่มันจะมีนะคะ คนที่เข้าวินอยู่นะคะ คนที่รู้สึกดีต่อกันนะคะ คนที่รู้สึกใช่นะคะ นะคะเนี่ย The Sun ก็ขึ้นนะคะใบหนึ่ง บางคนอายุต่างกันด้วยนะคะ อายุน้อยมากๆก็มีค่ะเข้ามานะคะ ก็อาจจะ เข้ามาบางคนอาจจะหมอว่านะคะ คิดเยอะคิดมากก็ได้อายุต่างกันก็มีหรือเคยเจ็บมาก็ได้นะคะหมอว่าค่อยๆคุยดีกว่า ค่อยๆศึกษาหมอจะพูดเกือบทุกคลิปเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าอยากให้ชัดเจนนะคะ อยากดูนะคะหมอว่าต้องดูนานๆเพราะเนื้อแท้คนมันจะเริ่มออก ใครที่เร่งรีบอ่ะส่วนใหญ่นะคะ มันจะฟุกทั้งนั้นที่ว่าจะสมหวัง แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะ ไปกันแล้วไม่รอดนะคะแรกๆอาจจะดีนานๆไปอาจจะไม่ใช่ก็ได้ถูกไหมคะนั่นก็คือค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาแต่บางคนบอกว่าหมอคุยมาตั้งนานแล้วยังไม่ชัดเจนก็แปลว่าเขาอาจจะมีคนนะคะที่เขาต้องเลือกอยู่ไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะประมาณนั้นนะคะแต่ถ้ามันใช่นะคะในอนาคตนะคะ เขาจะเริ่มชัดเจนกับคุณหรือคุณก็จะเริ่มชัดเจนกับเขานะคะมันจะเริ่มมีคนที่จริงอยู่ในนี้นะคะ งั้นก็ค่อยคุยไปนะคะมีชาวเมถุนด้วยในนี้ค่ะจะติกตุลนะคะเมษกันอย่างเงี้ยนะคะต่างชาติก็มีนะคะมาพร้อมเป็นผู้ให้และได้รับหมอแค่บอกว่าถ้าคุณเจอใครอย่าเพิ่งไปให้เขานะคะคำว่าใช้ใจแลกใจอันมันอาจจะใช้ไม่ได้แต่มันแรกๆนะคะต้องใช้ใจแลกใจก่อนนะคะไม่ใช่ว่าเราต้องทุ่มเทให้ใครนะคะพอเรามีอดีตที่ผ่านมาการทุ่มเทเงินทองทุ่มอะไรให้ใครมากๆนะไม่เป็นผลดีนะคะเขาจะรักแต่เงินเรา นะคะลองคุยกันธรรมดานะคะถ้าเขารักเราได้เขาก็จะรักเราที่เราเป็นเราถูกไหมคะแต่ถ้าไม่ได้เขาเฟดตัวออกเราจะได้รู้ว่าอ๋อ เขามองที่เป็นตัวเงินซะส่วนใหญ่นะคะงั้นก็คงจะหมอไม่ได้บอกว่าคบกันไม่ใช่ว่าไม่มีเงินไม่มีทองเราไม่ทำงานเขาก็จะต้องรับเราได้ไม่ใช่นะคะหมายถึงว่าเราก็ทำงานเราก็มีพอของเรานะคะ แต่ถ้ารักใครแล้วหมอว่าอย่าเพิ่งทุ่มเทให้ค่อยๆคุยค่อยๆศึกษานะคะถ้าใครจริงใจนะคะเขาก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะ โอเคทีนี้หมอขอดูไพ่ โชคลาภบ้างใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะแต่บางคนหมอไม่พูดไม่แนะแนวทางเป็นแค่แนวทางเขาก็ซื้อของเขาอยู่แล้วค่ะหมอก็เช่นกัน <laughs> แต่หมอไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ ซื้อพอได้ลุ้นนะคะ พอทุกคนก็เหมือนมีความหวังเนาะซื้อติดไว้ใบสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอ เมถุนมีโชคมีลาภมากดวงคุณอยู่ระหว่างกลางนะคะพอดูเนี่ยเหมาะดวงคุณไม่ได้แย่นะคะหรือไม่ได้ว่าโดดเด่นมากแต่อยู่ระหว่างกลางนะคะถ้าจะซื้อโชคลาภนู่นนี่นั่นนะก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะคะ จะมีตัวเลขมงคลอะไรบ้าง30ธันวาใกล้ถึงนี้นะคะกับ16ธันวาถ้าหมอพูดผิดก็ขออภัยนะคะ นะคะ2งวดนะคะ เลขที่บ้านนะคะโดดเด่นนะคะขึ้นมาเลย เลข5ด้วยนะคะ นะคะ Emperor นะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะคะ The Hermit ส่วนใหญ่จะเป็นไพ่สูงๆนะคะเพราะว่าเป็นไพ่พระนะคะแต่ที่หมอเห็นมันมีแต่เลข5ตรงนี้นะคะแล้วก็เลขที่บ้านคุณก็ได้นะคะลองเอาไปจับไปตัดดูนะคะ เขาให้มาแค่นี้นะคะ ทีนี้หมอขอไพ่แนะนำนะคะให้ชาวเมถุนลัคนาเมถุนในด้านความรักความสัมพันธ์ ไพ่จะแนะนำยังไงนะคะ ค่ะ8เหรียญ การเงินคุณจะดีนะคะชาวเมถุน3ไม้เท้านะคะ ควีนถือเหรียญนะคะ10เหรียญ การเงินคุณดีค่ะเมถุน1เหรียญคุณมีโชคจริงๆด้วยโอเค เลขที่บ้านสำคัญค่ะอันนี้10นะ10 18 08อะไรประมาณนั้นนะคะโอเค ทีนี้หมอจะบอกนะคะแนวโน้ม แนวทางนะคะไพ่สรุปนะคะ ความรักนะคะเราต้องมองอนาคตไปข้างหน้าทุกคนก็มองอยู่แล้วค่ะเมื่อมีความรักใดๆเรามักจะมองแค่ตรงนี้นะคะแต่ถ้าเรามองว่าถ้าคนรักใดที่ทำอะไรซ้ำซากจำเจกลับมากลับไปก็บ่อยครั้งแล้วนะคะหมอว่าเราควรจะเลือกทางของเราได้แล้วนะคะ แต่ว่าหมอว่าถ้าใครที่ห่างไปหมอว่าจะมีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันสำหรับบางคนนะคะ แต่บางคนหมอว่าไม่รู้สิไพ่ของคุณออกมาคุณจะไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเป็นส่วนใหญ่ความรักบางคนไม่อยากมีแล้วแต่คุณจะหมอไม่ได้พูดยังไงการเงินคุณจะดีมากค่ะชาวเมถุนมีโชคลาภด้วยคำว่าโชคลาภไม่ได้แปลว่าลอตเตอรี่เสมอไปนะคะโชคลาภแปลว่ามีโอกาสในงานใหม่เงินใหม่การเงินที่ดีขึ้นมีโอกาสในลู่ทางทำมาหากินนะคะ ดูสิ1เหรียญ10เหรียญ8เหรียญการเงินคุณอู้ฟู่นะคะ หมอว่าถ้าคุณมีเงินมีทอง มีความร่ำรวยนะคะคนดีๆหรือคนที่ นะคะคุณจะหาเมื่อไหร่ก็ได้คนรักนะคะหมอว่านะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่าถ้ามันรวยนะคะใช่ไหมถ้ามันจะดีนะโฟกัสดีกว่าถ้าความรักไม่ดีก็ ทิ้งไปก่อนนะคะนะคะเฟดตัวออกมาก่อนถ้าใครที่ใช่ก็จะอยู่กับเรานะคะ ใช่ไหมอ่ะนะคะ คุณควรมองอนาคตไปข้างหน้าถ้าใครใช่นะคะ เขาจะจับต้องได้รักเราได้เขาจะเป็นตัวจริงจะเป็นคนที่ใช่นะคะไม่ใช่ให้เรา เป็นตัวเลือกของใครนะคะ คุณรู้ค่าของตัวเองอยู่แล้วเป็นควีนถือเหรียญนะคุณมีดีอยู่แล้วนะคะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะชาวเมถุนลัคนาเมถุนขอให้คุณร่ำรวยนะคะเหมือนไพ่จบนะคะแล้วก็ถ้าดูดวงส่วนตัวใต้ลิงก์นะคะมี ID Line ของครูของหมอนะคะ แล้วก็ค่าครูที่หมอทิ้งไว้อย่างละเอียดนะคะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ